ใช่ไปเจ้าของถือเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเมื่อกระตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องอ่ะวันที่สี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะย่างเข้าสู่เดือนฤดูฝนแต่ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบ่ทันประกาศเป็นช่วงฤดูฝนแล้วพี่น้องยังแล้งยังแดดอยู่นะพี่น้องเนาะยังร้อนอยู่อ่ามื้อวานก็ตั้งแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องวันที่สามเพิ่นว่าถึงวันที่เก้าสิมีฝนพายุฝนก็ยังบ่ทันมีเด้พี่น้องก็ทนร้อนไปอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้มาเปิดราคามาเปิดอ่าคลิปบ้านสมหวังวัวงามมาแปลกมาพ้อห้อยหมูอยู่กับงัวปกติมันอยู่สายควายอันวิ่งเวียนมาคือพ่อห้อยหมูเลยคันวิ่งเวียนมา <laughs> ได้แล้วว่ายาหอมอ้าวหยอกเพิ่นเป็นจังไดก็ตัวนี้เดี๋ยวนี้เปิดคลิป
ตัวเนี่ยแม่ลูกเด้แม่ลูกเด้
ปีชิปแม่ลูก
แม่
เปิดเท่าไหร่
ลูกแม่
ลูกแม่ย่างดีเนาะ
แม่
โอ้ยงัวขาดน้ำเลี้ยง
ลูกลูกหัวโล้นเออขาดน้ำเลี้ยงขาดหญ้า
งัวฤดูแล้งพี่น้องขาดหญ้าลูกลูกนี่หัวโล้นบ่ได้แต่งได้หยังหัวโล้นธรรมชาติต้นโตดียาวอาลาดอยู่เด้พี่น้องเพียงตาแหลงโอ้โอ
แม่แม่มัน แม่เป็นหัวขาวจังหน่อ้ย
แม่พี่น้อง
เออแม่มีตำหนิ
แม่ หน้าแปลก
บ่ได้เกี่ยวดอก
บ่แม่นตำหนิบ่แม่นตำหนินี่นี่หน้าแปลกหน้าลางคนเขาก็อยากได้แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่พี่น้องแต่ว่าค่าน้ำเลี้ยงพี่น้อง
แมนแมนสูง ขาดน้ำเลี้ยง
ค่าน้ำเลี้ยง
บ่แพงเลยอาจารย์
เท่าใด
หมื่นหกพันห้าร้อย
โอ้ยสองตัวนี่
เออ
พี่น้องโอ้ยราคางัวบ่แม่น้อยเด้พี่น้องแม่โค้งสร้างดีลูกสาวก็ยาวอาลาดลูกสาวก็บ่น้อยพี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้
อันนี้ลูกผู้
ใส่โอ้นี่แม่ลูกลูกผู้
เออหมื่นห้าพันห้าร้อย
เปิดเท่าใด หมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องโอ
เอาไปเลยจัดไป้เลย
ยเอาจัดไปเลยมื้อนี้
ราคาเซล
ห้อยหมูมาจัดโปรพิเศษพี่น้องสองคมสองคมบ่คมนี่แม่นบ่
บ่อันนี้ล่ะ
โอ้สองคมเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยลูกผู้อันนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยลูกแม่
สีมันเข้มนะก็เลยแพงกว่ากัน
โอ้พี่น้องสีสันก็ดีโครงสร้างก็ดีลูกกับแม่อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
พันหนึ่ง ตะกี้ไปเขาสามหมื่นกว่าสี่หมื่นผุนเนี่ยตะกี้
บ่โอ้ยพี่น้องห้อยหมูได้มาจัดโปรพิเศษขายย่ามมันถือ
เขาบ่ขายเขามาขายงานมันถือ เออ
<laughs> ห้อยหมูก็เลยขายต่อ
แมนเอามาขาย
บ่ได้ยังหลายดอกคุณว่าเพิ่นจัดโปรให้สำหรับบ้านสมหวังวัวงามเฮาเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
บอบอบอจัดโปรจัดโปร แมน ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดพี่น้อง
ห้อยหมูเหลียดฝากงัวเลยเด้อจักสองโคมเนี่ย
ห้อยหมูร้อยเอ็ดฝากงัวจักสองโคมโคมละถึกๆพี่น้อง
ผู้ใดเบียร์คุ้ยกับมาเลี้ยงงัวก็เอาจัดถึกๆไป
จัดถึกๆจัดโปรให้นาพิเศษบ่แม่นนาธรรมดาเด้พี่น้องนาพิเศษแม่เพิ่นงัวงามของห้อยหมู
พิเศษ นาตีมันถอมันราคาถือ
อ่ารับประกันการขาดทุน
แมนรับประกันบ่มีขาดทุนกันซื้อไปเลี้ยง
รับประกันการขาดทุน บ่มีขาดทุนแต่ซื้อไปเลี้ยงพี่น้องสิบห้าห้าร้อย สิบหกห้าร้อยห้อยหมูจัดพิเศษ
สาม สามหมื่นกว่าเลยเนาะ
สี่โตสามหมื่นกว่า
โอ้ปวดแขวเนาะ เฮ็ดจังไดก็บ่ปวดแขว
บ่มีปวดแขวเพิ่นว่าห้อยหมูว่าเอ้าผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาห้อยหมูมื้อนี้พี่น้อง
ปีหน้ายังขายกำไรอือซ่า
เนาะ
เออ
กำไรแห่งสิคักเพิ่นว่าคันปีหน้าแห่งขายเพิ่นว่าโอ้ยจัดโปรพิเศษสำหรับบ้านสมหวังวัวงาม
ถ้าไอ้มันขายไป หมื่นสี่ดิ
ฮะ
ไอ้มันขายไปแล้วหมื่นสี่
เฉพาะอ้ายมัน
เออน่ะก็คือเบิ่งเอาโลดมันใหญ่ขึ้นมันก็สิได้หมื่นสี่ก็กุ้มเหรอแม่ก็ฟรีเหรอ
โอ้ พี่น้อง เนาะ เนาะ
เออ
โอ้แม่นความลาวอ่ะผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาเด้อหอยหมูเอาเดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่บ้านสมหวังชาแนลกับหอยหมูขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาพ้อกับหอยหมูเพิ่นมาแปลกมื้อนี้โอ้แม่สาวสายเท่าพี่น้อง
ครับผม ครับผม
สายสายเท่าผู้ใดน้อนี่พี่น้องเนาะคืองามเนาะ งาม ของผู้ใดเนาะนี่ครับของ
ครับครับ นี่ครับไปนี่ครับแปลง
ใช่ล่ะ เออมาขออนุญาตถ่ายทำเนี่ย
เก้าพันเก้าพันหมื่นเก้าพัน
มันงาม หนึ่งหมื่นเก้าพันอุ้ยพี่น้องแม่สาวสายเท่างามตนโตดีดีพี่น้องสายเท่า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ว่าดูหมูดูหมู
เนาะงามได้พี่น้องนี่
เออ
ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกตนโตดีน้ำไตดีสายเท่า บามันสายเท่าเลยพี่น้องงามสิบเก้าห้าร้อยบ่
สิบเก้าสิครับ
สิบเก้าซื่อๆพี่น้องยังต่อรองได้อีกอยู่เพิ่นว่า
ต่อได้อีกครับ
ยังต่อได้อีกเพิ่นว่า
ว่าเป็นของเซเว่นครับ
โอ้บ่เป็นของเซเว่นคันเซเว่นต่อบ่ได้
ต่อกันเซเว่นต่อมาได้ครับ
<laughs> แต่ว่ามานี่ต่อได้
ต่อได้ครับ
อุ้ยพี่น้องพ่อซื้อสายเท่าตัวนี้พี่น้องแม่สาวงามงามพี่น้องตนโตดีสีสันดี
ครับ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 
แม่สาวพร้อมผสมอยู่
สิบเก้าต่อได้
งามโอเคเลย อันได้มาตัวเดียวบ่มีอีกบ่
ได้ได้ได้มานี่คู่นี้ครับคู่นี้
โอ้คู่นี้เอามาเบิ่งสายเหนือคู่นี้ โอ้นั่นบ่คู่นั่นบ่เปิดจังไหน
เปิดสามหมื่นพันสามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพันสองตัวนี่
ครับสามหมื่น
สองตัวสามหมื่นกับหนึ่งพันเลยพี่น้องสองตัวนี่ตัวมุมตัวหนึ่งสีบักตาลสุกตัวหนึ่งตัวนี้สีออกกาบไรสีออกนวลๆแน่ตัวหนึ่งนี่ สองตัวสามหมื่นหนึ่งพัน
ต่อได้คือเขา
บักใหญ่บ่แม่นบ่บักใหญ่
บอครับบอ
บักใหญ่บ่แม่นเนาะตัวนี้พี่น้องน่าสนสิบเก้าห้าร้อยอ่ะสิบเก้าซื้อๆได้พี่น้องตัวนี้แม่สาวตัวนี้งามเพิ่นมาจากไสครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้
ร้อยเอ็ดนะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสามพี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาแม่สาวตัวนี้น่าสนต้นโตดีเนื้อหนังดีเป็นต่อไปแม่เป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายเท่า ได้ลูกแดงคะแนนนี่เนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมาเด้อ
ครับครับ
ฝากบ้านสมหวังวัวงามนำเน่ครับผมเอามาพี่น้องโอ้ทาง อันนี้สามหมื่นหนึ่งพันนี่พี่น้องสองตัวต้นโตดี งามทั้งสองตัวสามหมื่นกับหนึ่งพันคู่นี้โคมนี่เพิ่นเปิดไว้ อ่ะพี่น้อง ทางนี้ บ่ทันหลายเลยพี่น้องสายสาย งัวเลี้ยงงัวงามบ่ทันเห็นหลายพี่น้อง ผมพามาเปิดคลิปทางนี้บ่ทันเห็นหลายยังมี ป้าปลาย งัวกำลังเข้ามาหลายๆพี่น้องงัวกำลังเข้า ผมมาก่อนพี่น้องมื้อนี้มาตะเวนเอามาตาดึกแน่นะพี่น้องเนาะมาเช้าแน่ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ทันหกโมงพี่น้องบ่ทันหกโมงผมมาเปิดคลิปให้ห้อยหมูแล้วก็มาเปิดคลิปกับงัวสายเท่างามๆ แต่ว่าสายสวยงามเพิ่นบ่ทันเข้ามาก็ต้องรอไปคลิปสองเนาะพี่น้องเนาะเอายางผ่านไปทางอีกทางหนึ่งพี่น้อง อ่ะ โอ้ยแม่นี่งามๆพี่น้องแดงจึ้งๆแม่สาวบักใหญ่เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้อง ใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้คือคักพี่น้อง ฝุ่นตลบ ว่าฝนสิตกก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันฝนสิลงก็บ่ลงก็ต้องรอไปอีกเนาะพี่น้องเนาะรอไปอีก อ่ะแม่บักใหญ่เพิ่นสิจูงไปใส่เนาะพี่น้องพูดน่ะสีแดงจึงครึ่งตนโตดีดีแข้งขาดีเบิด แม่สาวพร้อมผสมพุ่นน่ะบักใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นสิจูงไปใส่พุ่นน่ะ ใหญ่งามของเพิ่นเด้พี่น้องขออนุญาตเพิ่นเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมากับควายเพิ่นจูงมากับควาย <laughs> โอ้อะ พี่น้องสายหูแฟนคลับแฟนเพจที่ชอบสายหูมื้อนี้สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะสิพยายามหาให้สิพยายามหาให้ อ่าว่าสิมีบ่ถ้ามีนี่ฟ้าวไทยให้ได้อพี่น้องเนาะ อ่าท่านณรงค์จาก อ่า จังหวัดนครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะจากนครสวรรค์เพิ่นก็คอมเมนต์มาตลอดเพิ่นอยากเบิ่งสายหูโดยเฉพาะพ่อพันธุ์สายหู ก็ต้องหาให้เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่เห็นก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ขออนุญาตถ่ายทำครับผม
ครับครับว่าไงครับ
แม่สาวเนาะ แม่สาวงามเลยพี่น้องแม่สาวต้นโตดีสีดีทาอ่างดีพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบบวกเนี่ยพี่น้องเนาะประมาณ แม่สาวแข้งขาดีต้นโตดีอยู่บ่ฮู้เพิ่นสิเปิดเท่าใดเดี๋ยวมาสอบถามรายละเอียดราคาเพิ่นเปิดเท่าใดครับนี่
ฮะ
เปิดไว้เท่าใด
เปิดอยู่สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นกับห้าร้อยแม่สาวต้นโตดี
ครับครับครับ ตัวตัวดีประมาณร้อย
ตะนอกตั้งตรงขาหน้าบาไม้บามัน สายอ่าพัฒนามาแล้วพี่น้องสีสันก็ดีน้ำไตงามได้เบิ่งขาแข้งขาต้นโตเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งเบิ่งเต็มโตพี่น้องงามอยู่
มันร้อย สีงามครับน้ำไตดี
สองหมื่นกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเครื่องดำหางดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องพร้อมผสมพร้อมผสมเนาะ
ครับพร้อมผสมเลยครับ
พร้อมผสมแล้วพี่น้องแม่สาวพร้อมผสม อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ผมไม่มีเบอร์โทรดิ
โอ้บ่มีเบอร์โทรมาจากไสคือ
ผมมานี่นี่จากบ้านน้องมานี่ครับ
โอ้อยู่ละเอียดเท่านี้ใกล้ๆนี่พี่น้องสองหมื่นกับห้าร้อยใกล้ๆสนามเพิ่นเอามาเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
นี่ใกล้ๆสนามนี่แหละครับ โอ้ยสมพ่อ
อ่ะขอบคุณหลายๆ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
มันหมานครับผมครับผมงามของเพิ่นอยู่เสียดายบ่มีเบอร์โทร มาเบิ่งพอพันธุ์งามงามพี่น้อง ของในห้อยบ่
ครับ
อ้าวขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ได้เลยครับ
อ่าพอพันธุ์เนาะ
แม่น
พอพันธุ์ได้เด้พี่น้องเบิ่งต้นโตเบิ่งหลังเพิ่น
เครื่องได้เครื่องเก่งพร้อม
เก่งพร้อมเพิ่นว่าเอาไปเป็นพอขอกพอข่ายพอคุ้มฝูงเบิ่งตะหนอกเพิ่นพี่น้องสายบามัน ท้ายสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้อง อ่ะนี่เปิดเท่าไหร่เฮ้อ
เปิดไว้ห้าสิบครับ
ห้าสิบเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นบาทเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องนี่สีนี่คือสีพอพันธุ์ล่ะพี่น้องหน้าตาตนโตเนาะได้เลยเนาะ
เป็นรับจ้างก็ได้ผมก็เที่ยวรับจ้างอยู่บ้าน ครับ
เบิ่งพี่น้องเพิ่นมีผลงานแล้วดิพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่งานได้แล้ว
นี่แล้ว ว่าสี่ปีแล้ว
งัวสี่ปีแล้วเพิ่นว่าเปิดไว้ห้าหมื่นเนาะห้าหมื่นซื่อๆแม่นบ่
ครับ
ห้าหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ศูนย์สามหกแปด
ศูนย์สามหกแปดพี่น้องสายบามัน
บามัน
เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน
บามันแท้
บามันแท้เลยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมครับครับ
นี่พอพันนี่พี่น้องได้พอพันไปนำ อันนี้เพิ่นมาจากอ่า โพนทรายพี่น้องเพิ่นได้งัวงามมาถูกรอบ สวัสดีครับขออนุญาตครับ ได้มาจังไดครับมื้อนี้นี่บ่ โคมหนึ่งกับแม่สาวน้อย แม่นบ่โคมหนึ่งกับแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องบุ้ยเบิ่งสีสีแม่สาวหน่อยพี่น้องแดงจึงคืงแดงอีหลีได้พี่น้องพูดอ่ะแดงจึงคืงงามครับพี่น้องพูดอ่ะงามงามพี่น้องพูดอ่ะ ต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดีสิบเจ็ดกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้แดงอีหลีได้พี่น้องบนแดงธรรมดาแดงจึงคืงพูดอ่ะพี่น้องพูดอ่ะ อันเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเสียวไป <laughs> มันบ่ย่างเพิ่นได้ยังรอเอาไปไปไปอีหล่ะโอ้แปลกแปลกเพิ่นได้แนวรอ <laughs> อันแม่แม่ลูกบ่บาดนี้ อันนั้นลูกเพิ่นเนาะเอาลูกแม่คือกันพี่น้องสีมันคือคือกันแท้สีแดงจึงคืงพี่น้องสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้องลูกแม่ลูกงามพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งตนโตเหลี่ยมโตลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่น สามสิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่อันนี้สิบเจ็ดก็ห้าร้อยเนาะแม่สาวหน่อยโอเคเลยเพิ่นมาจากโพนทรายขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดสามสาม เท่าไหร่ก่อน หกสี่ห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง เพิ่นมาจากโพนทรายผู้น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้สิบเจ็ดห้าร้อยสามสิบเก้าห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่ลูกแดงพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม อ่ะ ล่อไปล่อไป <laughs> ล่อไป <laughs> มันบ่กินเลยบ่เดี๋ยวนี้กินไปอีหล่ากินไปกินไปกินละย่าง <laughs> เสียวมันไปใส่ก่อนล่ะ โอ้ไปขึ้นรถเอา เพิ่นเพิ่นได้กันละบ่จักบาท หมื่นสี่พี่น้องตัวบักใหญ่เพิ่นกำลังล่อไปขึ้นรถไปกินไปน้ำยางในที่ไหลอีหล่า <laughs> หมื่นสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะหอยออบสวัสดีครับผมโอ้ได้แม่สาวมาหอยออบได้แม่สาวมา พูดอะต้นโตหน้าตาแข้งขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา สีสันดีสีสันดีพร้อมพี่น้องเบิ่ง แข้งขาเพิ่นหนามไตเพิ่นต้นโตดีท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่แม่สาว งามๆของหอยออบเพิ่นได้มา บ่ต้องห่วงคันหอยออบได้มาเพิ่นคัดสรรมาเชื่องๆเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องทุกโตเปิดเท่าใดบัดนี้
หมื่นเก้าครับ
เฮ้อ
หมื่นเก้า
สิบเก้าโอ้ยพี่น้องหอยออบได้มามื้อนี้ซื้อมาถือเจ้าพี่น้องเป็นตาต่อรองของเพิ่นเพิ่นเบิ่งตนโตเบิ่งเต็มโตพี่น้อง
ตัวเต็มดีนะครับ
โอ้เนาะเต็มดีครับเนาะน้ำไตดีเครื่องดี งามพี่น้องตัวนี้สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ ว้ายได้มาตัวเดียวบ่หอยออบ
ขายไปโคมหนึ่งเหรอครับ
อ๋อขายไปแล้วอ่ะเหลือตัวนี้แหละพี่น้องมันถือ ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงนี่แหละคือคำตอบเลยพี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบายเลยสิบเก้า สิบเก้าซื่อๆเนาะสิบเก้าซื่อๆหอยออบเพิ่นว่าต่อรองได้จักน้อยพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยออบ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบจากอาสามาเพิ่นได้แม่สาวน้อยงามๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องเอ้าผู้ใดสนใจฝ่ากโทรเลาะมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยออบเด้อ มาเบิ่งแม่พันธุ์นี่ขออนุญาตครับ แม่งามพี่น้องสายพัฒนา สายพัฒนาเนาะคืองามแต่ต้นโตดีดีพี่น้องเพิ่นมีร่องรอยแหน่จักหน่อยแต่ว่าต้นโตนี่สุดยอดเลยพี่น้องแม่ แม่แยกลูกอยู่บ่นี่ แม่ม่านเด้พี่น้องอุ้ยพี่น้องแม่สาวทองแหลกม่านเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องเต็มเป็นสายพัฒนาพี่น้องลูกพ่อดังแน่นอนผมว่าเบิ่งหน้าตาเบิ่งตนโตเพิ่นแล้วพี่น้องผู้ดังยาวอาลาดท้ายสูงร้อย สี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นเปิดเท่าใดฮึแม่นี่
สามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นเท่าใดฮึ
สามหมื่นเจ็ดครับ
ฮะ
สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดพี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สามสิบเจ็ดมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องแม่นี่ก็งามพี่น้องของเพิ่นแม่นี่เปิดเท่าใดแม่นี่
สามหมื่นห้าครับ
ห้วยอู้ตัวนี้บักงามๆนี่อุ้ยสามสิบห้าตัวงามพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกได้เลยพี่น้อง เขาแต่งมาเรียบร้อยใส่ขุมยางงามพี่น้องงามได้ตัวนี้ สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้น้ำไตดีแข้งขาใหญ่พี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนั้นสามสิบเจ็ดใหญ่ขึ้นมามันทองแล้วพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ยังแม่สาวอยู่วันทองสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สองตัวเนาะเพิ่นได้มากมีแต่งามพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์
หกหกหนึ่งเจ็ด
หกหกหนึ่งเจ็ดสองแม่สาวเพิ่นเปิดไว้สามสิบเจ็ด สามสิบห้า สามสิบเจ็ดนี่ทองแล้วใส่พอได้ไหวหึ
โอ้ตัวดีเติบอยู่ครับ
โอ้บ่ ตัวนี้จังบ่ทันทองเนาะแต่ว่างามอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามทั้งสองตัวเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเพิ่นกำลังเอางัวลงรถพี่น้องมันก็เลยยังวุ่นวายสับสนกันแน่อยู่สถานที่บ่ทันไปเลย สวัสดีครับห้อยมีมื้อนี้เป็นเสียหรือเป็นห้อย <laughs> นี่บ่ชุดบักใหญ่นี่บ่ นี่แม่ลูกนั่นก็แม่ลูก มีอีกบ่นี่แม่สาวบ่โอ้บ่แม่นมีสองคมเนาะ อันแม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องโอ้สีสันตนโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามพี่น้องแม่เพิ่นท้ายสูงร้อยสี่อ่าร้อยห้าสิบได้พี่น้องนี่แม่เพิ่นโค้งสร้างดียังโค้งอยู่แต่ว่าลูกสาวลูกสาวเพิ่นน้อยอยู่พี่น้องลูกพ่อใดฮู้บ่ บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเป็นลูกพ่อดังลูกพ่อหลอดแน่นอนพี่น้องนี่นี่ลูกสาวเพิ่นงามเด้พี่น้อง เนื้อหนังมังสาดีตนโตดีนี่นาเพิ่นสวยพี่น้องนี่แม่เพิ่นเปิดเท่าใดคมนี่
สามหมื่นสี่ครับ
สามสิบสี่สองโตสามสิบสี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ ลูกแม่ลูกงามแม่โค้งสร้างดีโค้งสร้างใหญ่เพิ่งลูกแรกเนาะเพิ่งลูกแรกเบิ่งหน้าตาเพิ่นที่แล้วลูกลูกแรกอยู่พี่น้องสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้โคมนี่เบิ่งเอามาเบิ่งโคมน้อยบาดนี้อันนี้โคมน้อยเขาเอิ้นโคมบ้านๆเฮา แต่ว่าลูกคือลูกลูกคือมาเก่งเถอะเนาะโอ้ลูกเก่งครับพี่น้องกำลังกินนมอยู่พุ่นน่ะ ลูกเพิ่นเก่งครับตนโตอุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องแน่นแต่ว่าแม่เพิ่นบ้านๆเฮาสองหกเนาะสองหกพี่น้องนี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง โอ้ลูกสาวเก่งครับลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวตันงามนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆท้ายสูงร้อยสามสิบได้แต่ว่านี่ลูกสาวเพิ่น สองหมื่นหกพันสองตัวพี่น้องลูกสาวเพิ่นอันนั้นสามสิบสี่สองตัวอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร ศูนย์แปด
ครับ
ห้าสี่เจ็ด
แมนครับ
ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ห้อยมี่อาจสามารถได้มาสองโคมงามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยมี่ได้มื้อนี้โคมงามๆโคมนี่ก็เป็นตาเลี้ยงลูกสาวงามโคมนี่ก็เป็นตาเอาไปต่อยอดเพราะว่าโครงสร้างแม่ใหญ่ลูกสาวก็งามนั่นหาย่นๆพี่น้องสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้อันนี้ยี่สิบหกโอ้ยเป็นตาต่อรองทั้งสองโคมพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม
ครับ
มันอยู่บ่ล่ะ มันอยู่บ่ว่าเลขบ่มันบ่ บ่ถือบ่ โอ้ มันออกหนึ่งหกเกือบตัวละเกือบ
สูสีหน่อยหนึ่ง
เนาะเอาขออนุญาตว่านี่ อัน แม่สาวเนาะตัวนี้เนาะแต่งเขามาเรียบร้อยพี่น้องอันนั้นแม่
เสา
สาวสาวคือกันพี่น้องแต่ว่าคนละสายอันนี้สีสนิมอันนี้สีแดงตัวนี้เปิดเท่าไหร่
เสาหาครับ
เสาหาตัวนั้น
ตัวนี้สิบแปด
สิบแปดโอ้ยสิบแปดบ่อุ้ยหมื่นแปดพี่น้องอันนี้ยี่สิบห้าเบิงเบิงแม่ยี่สิบห้าพี่น้องถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้ต้นโตดีพี่น้องแต่ว่าออกมีมีสีแน่อ่ะนี่พี่น้องเบิงถ่ายเบิ่งถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าได้พี่น้องแม่สาวตัวนี้ยี่สิบห้าแม่สาวนี่สิบแปดสีสนิม สีเท่าล่ะเขาเอิ้นเท่าสนิมพี่น้องเขาบ่ได้แต่งสายหูกระทบเนี่ยแต่ว่าตัวนี้บามันลูกผสมสายเลือดสูงล่ะพี่น้องแต่งเขามาเรียบร้อยยี่สิบห้าสิบแปดสองแม่สาวเป็นตาตอร่องเอาไปเป็นเขาข้อเขาค่ายเขา ฟาร์มได้สบายเลยพี่น้องเบิงเบิงทางแม่แม่นี่สิบแปดพี่น้องนะเบิงคักๆพี่น้องสีสนิมต้นโตดีอยู่พี่น้องสูงอยู่เด้โครงสร้างดีอยู่เด้ ราคาบ่พอสองหมื่นพี่น้องโอ้ยเป็นตาต่อรองของเบิ่นสิบแปดยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ <laughs> มันโค้มกันอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งเก้าห้าสี่ครับ
หนึ่งเก้าห้าสี่พี่น้องผู้ใดสนใจเอาต่อรองไปเป็นโคมนี่แห้งดีพี่น้องเอาไปเข่าข้อเข่าค่ายโตเสมอกันแต่ว่าผิดแต่คนละสีเท่านั้นพี่น้องเนาะอ้าว ยี่สิบห้าสิบเจ็ดเออสิบเอ็ดหรือสิบแปดพี่น้องสิบแปดอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมเพิ่นมาจากไสก็ลืมถาม
เสรภูมิครับ
เสรภูมิเฮานี่ตัวนี่เสรภูมิใกล้ๆพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเบิ่งพี่น้องอุ้ยเบิ่งมื้อนี้งัวคือคักพี่น้องขนาดนี้ตาเช้าเด้ผมมาตาเช้าพี่น้องยังหลายขนาดนี้พี่น้องเนาะยังหลายอยู่ อุ้ยมาเบิ่งงัวงามใหญ่ สวัสดีครับสะดวกบ่เนาะครับผมสะดวกเนาะ แม่แยกลูกมาเนาะหรือมีลูกอยู่บ่
แยกลูก
แยกลูกมาแล้วแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
เจ็ดพัน
สิบเจ็ดพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันได้พี่น้องแม่นี่อ๋อมาน้ำกันนี่ก็เพิ่นเสรภูมิหมื่นเจ็ดที่พี่น้องแม่บักใหญ่แยกลูกมาเบิ่งโครงสร้างแม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตโครงสร้างดีท้ายเกือบร้อยห้าสิบเบิ่งเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแยกลูกมาเอาไปเป็นแม่ของแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สบายราคาสิบเจ็ดพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันได้แม่บักใหญ่นี่พี่น้องป้าดราคางัว มันสิถือไปใส่เนาะ มันคือเป็นจังสี่ราคางัวสิบเจ็ดพี่น้องแม่บักใหญ่ ป้าดแยกลูกมาเป็นตาเอาไปใส่พอดังๆเนี่ยมันโค้งสร้างดีน้ำไตเพิ่นงามพี่น้องแข้งขาดีเบิดหนังดีเนาะ พี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์เดียวกันครับ
โอ้เบอร์เดียวกันนี่เนาะเอาขออนุญาตทบทวน
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งเก้าห้าสี่ครับ
หนึ่งเก้าห้าสี่ยี่สิบห้าสิบแปดสิบเจ็ดโอ้ยพี่น้องราคางัวเอ้ามันหมาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
อ่ะอย่างต่อไปเบิ่งแม่บักใหญ่เพิ่นกำลังจูงไปใส่พี่น้อง โงัวใหญ่พี่น้องป้าโธ่ใหญ่อีหลี เพิ่นกำลังจูงหนีแต่ว่าใหญ่แหละพี่น้องใหญ่อีหลีงามอีหลีสีแดงจึงคือสูงเทอเลยพี่น้องพูดอะ ร้อยหกสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องอุ้ยใหญ่แฮงเพิ่นจูงหนีแหละพี่น้องแต่ว่างามของเพิ่นอีหลีพี่น้องแม่นั่นก็ใหญ่แม่นั่นก็งามพี่น้องแม่เฒ่าก็งามงามของเพิ่นพี่น้องแม่เฒ่าบักใหญ่คือกันพุ่นน่ะ งามแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปทางเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องสายหูผมพยายามมองหาสายหูซะเด้พี่น้องอุ้ยตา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 ย ไปไปไปละงัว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 มันจะเข้ากล้องบ่ อยากเข้ากล้องบ่ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่นะครับผม เปิดเท่าไหร่ครับแม่ใหญ่ๆนี่
ว่าน้อยครับบ่ทันได้แขวสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองอุ้ยบ่ทันได้แขวอยู่พี่น้องงัวน้อยอยู่ปาดถ่ายสูงร้อยหกสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวงามต้นโตดีลูกพ่อดังสายพัฒนาล่ะพี่น้องใหญ่โครงสร้างสุดยอด สี่สิบสองที่บ่ สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เบิ่งหน้าตาตนโตปาดพี่น้อง
น้อยครับ
ยังน้อยๆอยู่แต่ว่ามันบักใหญ่แหละพี่น้อง งัวน้อยใหญ่เขาเอิ้น <laughs> สี่สิบสองเพิ่นมาจากไส
ครับสายพันธุ์มันไงครับมาจากสารคาม
เออเนาะ สารคามพี่น้องบื้อขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกแปดหก
หกแปดหก
สี่เจ็ดห้าแปด
สี่เจ็ดห้าแปดผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องสายพัฒนาบักใหญ่เลยใหญ่อีหลีเด้พี่น้องสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่สาวบักใหญ่เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม โอ้ยงัวหลายงัวหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โทษโทษโทษครับ <laughs> งัวมันหลายอ่ะ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับผม
ถ่ายทำเอาขออนุญาตแม่แยกลูกเนาะลูกเนาะ แม่นบ่แยกโอ้แม่สาวอยู่
เอ่อแม่สาวครับ ครับ
ปาดแม่สาวบักใหญ่เด้พี่น้องพูดอะพ่อผสมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสีออกกาบไรพี่น้องสีออกนวลๆท้ายสูงร้อยหกสิบบวกได้แน่นอนพุ่นน่ะยาวอาลาด บุ้ยมีแต่งัวใหญ่มื้อนี้พี่น้องผมถ่ายทำมาแม่นี่ก็บักใหญ่เลยยาวอาลาดแต่ว่าสีออกบ่จัดจ้านปานใดเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแหละพี่น้องเนาะสีออกกาบไร สีออกสนิมนิดนึงพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
เก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทงัวใหญ่ๆสองหมื่นเจ็ดพันพี่น้องบ่แม่นใหญ่ธรรมดาเด้อพี่น้องใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเป็นตาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายโค้งสร้างสายพัฒนาพุ่นน่ะเบิ่งเขาเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยพี่น้องใหญ่สูงเทอเลยยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ปาด สมาโพดเถอะพี่น้องราคางัว สองเจ็ดเด้อเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ปื้ยพี่น้องราคางัวสองเจ็ด ปักใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพูดอ่ะบ่แม่นธรรมดาผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าย่างเข้าไปเทียบนี่ต่ำกว่าผมนิดเดียวเท่านั้นพี่น้องพูดอ่ะ ร้อยหกสิบได้เนาะความสูงเพิ่นพูดอ่ะบักใหญ่เลยเปิดไว้ยี่สิบเจ็ดเพิ่นมาจากไสลูก
อ่ากาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ปาดงัวงามกาฬสินธุ์ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ตัวบ่มีครับ
เฮ้ย
บ่มีเบอร์
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรโอ้เสียดายเนาะปาดงัวถือเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเป็นตาเสียดายแฮงพี่น้องพูดอ่ะถือเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเป็นตาต่อรองของเพิ่นอีหลีพี่น้องเป็นตาซื้อของเพิ่นอีหลีเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อลูกมันมานครับผมเสียดายบ่มีเบอร์โทร โอ้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางผุนพ่อพันธุ์ผมกำลังสิย่างไป บักใหญ่ทางผุนพี่น้องแต่ว่าสิไปสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งการซื้อการขายคึกคักเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวหลายงัวถือพี่น้องมื้อนี้ยังถืออยู่เด้อพี่น้องโอ้แม่หนึ่งงามๆพี่น้องทางนี้ แม่บักใหญ่ของผู้ใดน้อเพิ่นผูกไว้พี่น้องพี่ล่ะ แม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพี่ล่ะของผู้ใดน้อแม่ใหญ่ติพี่น้อง โอ้ยคือมางาม โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ ไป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  งัวหลายพี่น้อง ขออนุญาตครับ สายหูมื้อนี้พี่น้องอุ้ยแม่สาวเนาะ
ครับผมทับแล้วในรอบนึงแล้วครับ
แม่สาวสายหูทับแล้วในรอบนึงใส่พอบามันไว้บ่ ใส่พอได้ไว้
มะนี่แดงครับ
มะนี่แดงเจ้ามะนี่แดงไว้พี่น้องอุ้ยสายหูพี่น้องต้นโตดีโค้งสร้างละสายหูพี่น้องสีออกบักตาลสุกแน่พี่น้องสีออกแดงจัดจ้านละเขาเอิ้นเบิ่งหน้าตาต้นโต
ว่าจะได้ซื้อมาเก้าหมื่นนะครับ
ฮะ
เขาซื้อกันมาเก้าหมื่น
ตะกอนนี่ตะกอนเก้าหมื่นพี่น้องมื้อนี้มาขายเท่าไหร่ มื้อนี้มาขาย
สองหมื่นหน่อยๆครับ
สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพี่น้องสองหมื่นห้าจากเก้าหมื่น มาขายสองหมื่นห้า แสดงความดีใจนะ <laughs> ป้าโทษพี่น้องงัวใหญ่สองหมื่นห้าเพิ่นเอามาเปิดไว้
ถือครับถือโทษว่าครับ
สายโค้งสร้างสายหูพี่น้องโค้งสร้างบักใหญ่พี่น้องถ่ายสูงร้อยหกสิบบวกแน่นอนพูดอะเบิ่งแข้งขาการเดินรับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างพี่น้องทับมาแล้วเด้แต่ว่าบ่ทันประกันท้องเนาะเพราะว่าเพิ่งทับมาใส่เจ้ามะนีแดงไว้ผ่านรอบแล้วเอาไปรุ่นเอาเนาะ
ไปรอบนึงแล้วครับเดี๋ยวรอบ สามสิบกว่ามือ
โอ้ยพี่น้องสายหูเขาเอิ้น ยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้านงัวใหญ่ยี่สิบห้า
ต่อได้จักน้อยอีกได้นี่
ต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
หนึ่งสี่แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปด แปดยังก่อน
แปดศูนย์
แปดศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจพ่อแอดวัวงามบ้านคำเมกเพิ่นมาไกลมื้อนี้พี่น้องเพิ่นได้สายหูมาเพิ่นได้มาแต่ละโตนี่บ่ต้องห่วงพ่อแอดเพิ่นได้มาพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตบ่มีตำหนิเบิด
พอแอดงองามคำเนี่ย ผมมีตำหนิครับ
หลับมีตาทองผ่านแล้วรอบนึง เอาไปรุ่นเอา ใส่ สายบามันไว้แต่ว่าแม่นี่สายหูพี่น้องโค้งสร้างสุดยอดเลย อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมโอ้น่าสนใจพี่น้องสายหูตัวนี้ได้มาตัวเดียวบ่
ครับผม ได้มา สิบครับ
อุ้ยขายไปแน่แล้วบ่
ขายไปสาม
โอ้เอามันหมาเด้อครับผมโอเคครับผมพอแอดบ้าน
ว่าหลายอาจารย์ได้พี่
ฮะใส่ก่อน
ว่าหลายได้
หลายหลายหลายอยู่ หลายแห้ง อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหัวหลายอยู่พี่น้องคือคักอีหลีมื้อนี้ ขออนุญาตปิดจิบกับแม่สาวหน่อยเพิ่นเอามาปล่อยอยู่ตลาดนัดบ้านน้องแจมื้อนี้พี่น้องเบิ่งสองโตโคมนี่งามๆพี่น้องเพิ่นเปิดไล่ละจังได๋ฮึ
มันหมื่นหกครับ
ไล่ละสิบหกตัวนั้นก็สิบหก
แม่นครับ ครับ
ไล่ละสิบหกพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองต่อต่อใส่กันสามสิบสองแต่ว่าก็ต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อได้หลายไล่ละสิบหกดิพี่น้องแม่สาวเบิ่งตนโตขาดน้ำเลี้ยงแน่ถ้าผมเบิ่งตามสายตาเนาะเพราะว่ามันแรง
ครับ ครับ
งัวปีนี้ไม่แต่จังซี่แหละพี่น้องงัวปีนี้มันแรงหลายสิบหก
มันแรงมันแรง ครับ
สิบหกราคางัวพี่น้องเอ้ยเอาไปเข่าข้อเข่าข่ายบ่มีขาดทุนเพราะว่าราคามันถูกแล้วต่ำมันสิต่ำไปใส่อีกล่ะงัว <laughs> สิบหกเด้พี่น้องนั่นก็สิบหกโครงสร้างดีตนโตดีสีสันดีพร้อมพี่น้องน้ำไตดีย่าวอาลาดได้แม่นี่พี่น้อง หูกระทบแน่แต่ว่าตัวนี้ออกหูสั่นเข้ามา สิบหกรายหนึ่ง สองตัวสามสิบสองต่อรองเอาพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
มากาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์งัวงามกาฬสินธุ์พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่คุ้มฝูงเอาไปต่อยอดได้สบายสิบหกทอนราคาเพิ่นตัวนี้ก็สิบหกพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสามเก้า
แปดสามเก้า
เจ็ดแปดสี่หกครับ
เจ็ดแปดสี่หกเพิ่นมาจาก
พอยงกาฬสินธุ์ครับ
พ่อย่งกาฬสินธุ์เพิ่นได้มาโคมนี่พี่น้องแม่สาวทั้งสองงามๆเลือกซื้อเลือกหาเอาพี่น้องเนาะต่อรองได้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจาก
ต่อรองได้ครับ ไปส่งพ่อมันละกันคือกัน
พ่อย่งจาก กาฬสินธุ์ได้เอ้า มันหมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามมาปิดชีพกับงัวงามเพิ่นพี่น้องขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสีน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ